สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการดูดวงออนไลน์ ช่อง Siam Inter Hora กับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ดูดวง 12 ราศี ปักหลังเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์สำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีกรกฎ ส่วนชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ระบุไว้ใน description ข้างล่างคลิปนี้ ก็สามารถพิจารณาคำทำนายประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ เริ่มจากภาพรวมดวงชะตาของบุคคลลัคนากรกฎดังนี้ ในช่วงนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ใบแรกตัวตนของคุณ มันช่วงนี้เป็นช่วงที่ชีวิตของคุณถึงจุดเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝัน มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเส้นทางชีวิตของคุณ คุณรู้สึกสัมผัสได้ถึงโชคชะตาชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงลงไม่คงที่ ซึ่ง อิทธิพลรอบข้างที่มาถึงคุณในช่วงนี้ก็คือไพ่ Five of Swords สภาพแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อคุณก็คือการขัดแย้ง เรื่องราวต่างๆในสังคมที่มันมีความไม่ลงรอยกัน ขัดแย้งกันไม่เข้ากัน ทำให้คุณจะต้องถึงจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิต ตัวคุณเองมีความรู้สึกอยากจะต้อง เลือกนะคะ เพราะได้ไพ่ High Priestess ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการที่จะต้องเลือกระหว่างสองสิ่ง คุณคิดว่าสิ่งไหนที่จะเป็นจุดที่ผันแปรที่สามารถทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คุณจำเป็นจะต้องเลือกเพื่อเลือกเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้น รอจังหวะที่ดี จับจ้องที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่อนาคตที่ดีกว่า เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาแล้ว คุณก็มีชีวิตที่ดี มีความเป็นปกติสุขอยู่แล้วนะคะ ชีวิตมั่นคงมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน แต่ช่วงที่ผ่านมาเร็วๆนี้ เนื่องจากว่าได้ไพ่ Five of Wands ซึ่งเป็นอดีตที่ผ่านมาเร็วๆนี้ควบคู่มากับอดีตที่ผ่านไปเป็นพื้นฐานชีวิตเมื่อนานแล้วได้ Nine of Cups บ่งบอกถึงแม้จะมีชีวิตที่มั่นคง มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ดีแต่ช่วงเร็วๆนี้เองมันมีเหตุการณ์ผันแปรมาจาก ชีวิตที่มันมีความขัดแย้งกับบุคคลรอบข้าง ดังนั้นทำให้คุณคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณเอง เช่นเปลี่ยนงานใหม่นะคะ หรือว่า อาจจะเปลี่ยนเพื่อนกลุ่มเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆ ตัวตนคุณเองนะคะ ในช่วงนี้ก็มีความรู้สึกที่อยากจะมุ่งไปหาแสวงหาโอกาสข้างหน้า เพราะได้ไพ่ Page of Wands โดยเฉพาะเรื่องของการงาน คุณอยากที่จะหาโอกาสเปลี่ยนงานใหม่นะคะ เป็นไพ่ของเด็กไม้เท้า เด็กไม้เท้าเนี่ย คุณยังมี skill ทักษะความสามารถที่ไม่มาก คุณจะต้องไปเริ่มต้นใหม่หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ แต่ประสบการณ์นั้นนะคะ งานนั้นก็ช่างเป็นงานที่หนักหนาสาหัสสำหรับคุณเสียจริง ถ้าคุณไปเปลี่ยนแปลงใหม่ โดยไม่มีพื้นฐานจากความสามารถเดิมนะคะ ก็ไม่มีคนที่จะคอยช่วยเหลือคุณ เพราะได้ไพ่ Ten of Wands เป็นไพ่10ไม้เท้า เหมือนคุณจำเป็นจะต้องแบกรับภาระด้วยตัวเอง ยืนด้วยขาตัวเอง เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ หาคนรอบข้างที่จะมาช่วยเหลือก็ไม่ได้ เพราะมีแต่คนที่คิดเอาเปรียบ คิดที่จะขัดแย้งหรือว่าแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับคุณนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณคิดว่าคุณสู้ได้ คุณสู้ไหว คุณอยากจะหาโอกาสเพื่อที่จะทำงาน มุ่งหน้าเก็บเงินเก็บทองนะคะ เพราะได้ตำแหน่งไพ่ของ King of Pentacles หรือพระราชาเหรียญเนี่ย บ่งบอกถึงความมุ่งหวังของคุณเนี่ย ทำงานหนัก ถึงแม้หนักรับภาระ รับผิดชอบสูง ก็ยอมทนเพื่อที่จะเก็บหอมรอมริบไว้เป็นทุนสำหรับอนาคตเพื่อให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่งคั่งร่ำรวย คุณมีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จได้เพราะไพ่ใบอนาคตเนี่ย ตำแหน่งนี้ได้ไพ่ Six of Wands หรือไพ่6ไม้เท้า ไพ่ไม้เท้าก็เป็นไพ่แห่ง การทำงานนั่นแหละ การทำงานของคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับชัยชนะ แม้ว่ามันจะหนักเหนื่อยนะคะ ยอมทนในช่วงนี้ แต่ว่าอนาคตจะประสบความสำเร็จ คุณสามารถเอาชนะความขัดแย้งหรือความยากลำบากทั้งมวลได้ และไพ่สรุปนะคะ ได้ไพ่ Ganesh The Ganesh บ่งบอกถึงการที่คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จและครบถ้วนทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ ความปรารถนาที่คุณต้องการได้ทุกอย่างนั้น คุณจะได้รับมาอย่างครบถ้วน จนคุณสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณที่จะเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะคะ คุณสามารถพัฒนาตัวเองให้เติบโตนะคะ แล้วก็มีจังหวะที่ดีในชีวิตในอนาคตข้างหน้า เดี๋ยวจันจะขอดูในรายละเอียดนะคะ เรื่องของการงาน การเงินและความรักว่าจะเป็นอย่างไร ในปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ไพ่การงานนะคะ ได้ไพ่ Spiritual Quest เป็นไพ่ที่คุณต้องพยายามที่จะหาความสามารถนะคะในตัวตนของคุณ คุณมีคำถามสำหรับตัวตนของคุณว่าคุณสามารถที่จะแบกรับภาระ คุณสามารถที่จะได้งานที่คุณมีความสามารถที่จะทำได้สำเร็จไหม แต่จริงๆแล้วภายในของคุณตัวตนของคุณลึกๆนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถมีความสามารถและสามารถที่จะต่อสู้จนประสบความสำเร็จได้ เดี๋ยวขอดูเรื่องการเงินอีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่การเงินได้ไพ่ Clear your energy เขาบอกว่า คุณจำเป็นจะต้องเคลียร์ energy หรือพลังงานของคุณทั้งหมดทั้งมวลแม้ว่าคุณจะเหนื่อยยากคุณเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินในการทำงานแต่เมื่อคุณสามารถที่จะเคลียร์พลังงานทั้งหมดนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะทำงานก็อย่าหักโหมมากเกินไปทำงานอย่างฉลาดไม่ใช่ทำงานหนักนะคะแล้วคุณจะสามารถมีพลังงานใหม่ๆหมุนเวียนเข้ามาที่จะสามารถกระตุ้นให้การเงินของคุณดีขึ้นสถานะการเงินจะสามารถที่จะมีความเจริญเติบโตมากขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายขอดูเรื่องของความรักอีกหนึ่งใบ ไพ่ความรักได้ไพ่ achievement นะคะไพ่ achievement บอกถึงการที่ความรักของคุณจะประสบความสำเร็จ ไพ่ในพื้นดวงนะคะไม่มีไพ่ความรักขึ้นเลยแต่ ถ้าดูเฉพาะเจาะจงไปไพ่ความรักของคุณบ่งบอกว่าความรักของคุณก็ดำเนินไปได้อย่างดีนะคะมีความสำเร็จคุณปรารถนาอยากจะได้รักดีๆความรักที่คุณ คิดว่าเป็นความรักที่ เป็นคู่สำหรับคุณโดยแท้นะคะความรักที่จะสามารถนำพาชีวิตของคุณครอบครัวของคุณให้ประสบความสำเร็จคุณก็สามารถที่จะได้รับความรักนั้นตามที่คุณปรารถนาค่ะ และนั่นคือการพยากรณ์ดวง 12 ราศีรายเดือน เป็นปักหลังของเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นหากสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 หรือที่ Facebook Page SarudaFortune ค่ะ และหากท่านชอบรายการพยากรณ์ของช่อง Siam Inter Hora นี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามรายการเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมรายการในครั้งต่อไปนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามการดูดวงออนไลน์และความรู้สาระดีๆด้านโหราศาสตร์จากกลุ่มนักพยากรณ์คุณภาพได้ที่ Facebook Page Siam Inter Hora ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมและขอให้ทุกท่านโชคดี Good luck แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ